เลนเซอร์ พ่อมันมันแต่งมา ฮึบฮึบฮึบเอาไงเอาไง สองแถวเลี้ยวซ้ายไปเลยลูกเพ่ เลี้ยวซ้ายไปเลย ไอ้รถนี้เขาเรียกรถอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรวะ บอกเลยอ่ะผมไปจะวิ่งเส้นนี่ กรุงเทพธนแล้วก็ ไปวกลงตรงสะพานเลยวะ ตรงวิภารถน่าจะติดชิบชิบอ่ะชิบหายอ่ะ โคตรของโคตรติดอ่ะ เครื่องคงเฮิร์ตอ่ะ อ๋อแล้วก็อย่างหนึ่งเรื่องวันสงกรานต์ <laughs> หลายคนถามทำไมผมถึงไม่เอาคลิปมาลงอะไรอย่างเงี้ย ก็อย่างที่ผมบอกตอนแรกอะผมมีงาน <laughs> สงกรานต์หรือวันนักขัตฤกษ์อะไรผมไม่ได้หยุดนะทำงานผมก็เลยไม่มีคลิปวันสงกรานต์มาลงอย่างเงี้ยแต่ปีหน้าผมจะหา หาเวลามาลงให้นะสัญญาปีหน้าเดี๋ยวเพิ่งทิ้งกัน นี่เจอสาวสวยต้องให้ข้ามก่อนเลยลุงค่อยข้ามแล้วกันนะ <laughs> เร็ว <laughs> สาดจอดให้ข้ามถอย <laughs> ให้เขียวเร็วเร็วดี อ๋อ เขียวตรงไปเหรอนึกว่าเขียวขวา <laughs> เจ๋ย I'm sorry นะจะจี้หัวใจเล็กน้อยถึงปานกลาง ตำรวจมา ถอยถอยถอยหนีหนีหนี เอออย่าลงมานะพี่หนวด ลงมานี่ผมบิดหนีเลยเนี่ย ทะเบียนท่อมาแล้วเนิ่นๆ คนคงมองไอ้ข้างๆผมอะห่างตาผมเห็นนะแม่งมองไอ้ที่นี่เป็นบ้าเลยเนี่ยคุยคนเดียว เหินไปดีกว่า ไอ้เขียวไอ้เขียว ท้องฟ้ามันครึมๆว่ะ รีบไปรีบกลับเถอะ <laughs> ไม่เอาไม่อยากล้างรถล้างรถล้างเนินนะ เออ กูตะกอนมันไปขึ้นในตรงคอท่อด้วยมันไม่ใช่สนิมนะที่ขึ้นตามคอท่อถ้าเป็นไทเทเนียมอ่ะถ้าใครไปทำเดินข้อไทเทเนียมแท้มาแล้วมัน เห็นพวกสีเหมือนสนิมอ่ะ อย่าตกใจว่ามันเป็นของปลอมนะ ของแท้นี่แหละแต่มันเป็นตะกอนตะกอนน้ำเค็มอ่ะมันขึ้นมา ดับเครื่อง ไปเจอกันตอนไฟเขียว ตรงไปต้องอยู่ช่องทางนี้ เดี๋ยวไปติดรถข้างหน้าเอาหาช่องไหนช่องนี้ดีกว่าเก็บกระจกก่อน โอเค ไปได้ลุงไปเลยลุงไปไหมเอาไงเออ ไฟแดงแรงฤทธิ์พิชิตยอดฟ้า โอ้หลั่นล้าโอ้หลั่นล้าหลั่นล้า เฮ้ยเฮ้ยท้องฟ้ามันครึ้มแล้วน่ะ ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มอยู่ทางโน้น พูดมากอายคนเขา คนบ้า คุยกับหมวก เขียวแล้วลูกพี่ โอ้ย เฮ้ยทางนี้เหรอวะใช่เหรอวะกู กูผิดทางแล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายโอ้ยบ้า นี่กูไปพระจอมมะเนี่ย เฮ้ยไฟเขียว เลี้ยวขวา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 พี่นั่นนั่นอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ไงเทโค้งเทโค้งเบรก เออทางนี้แหละ เฮ้ย มืดตึ๊บเลยอากาศ ตกแน่นอนเลยว่ะกูดูทรงแล้วเนี่ย ยังไงวะ กลับดีไหมเนี่ย เฮ้ย กลับดีไหมกลับดีไหมผม แม่งเลี้ยวมาอะไรอย่างนั้นวะ ที่เด็ดอยู่ตรงหน้าผมครับ สาว เค แซด อาร์ เค เอส อาร์ สีแดง ซูมได้ป่าวะ แอบซูมให้ทุกคนเห็น ขับเร็วนะบอกเลย เฮียใครรับไม่ได้ไป รีบ รับไม่ได้กดออกเลยนะกดออกไปเลย ฟ้าคือตำรวจคงไม่ตั้งด่านหรอกมั้ง ผมไม่ได้ขับเร็วเลยมากมายเราดูดินะ รถแกรนด์ฟิโน่คือยังขับพอๆกันเลยเห็นไหม โอ้ยฝนตกอ่ะน้ำหยด เกลียดมากเลยรถแท็กซี่เนี่ย คือมันเปิดไฟเลี้ยวมันไม่ดูไง มันไม่ดูก่อนรถมาว่ามันเปิดปุ๊บปุ๊บออกปั๊บ มันไม่ใช่ คือเปิดก็เปิดไปก่อนเออแล้วก็ดูอีกทีหนึ่งถ้ายังไม่ได้ก็รอก่อน เฮ้ยเร็วๆดิ ฝนตกเนี่ย ไม่ เกะกะว่ะมอเตอร์ไซค์ไม่ได้เกะกะนะบอกตรงประเทศเรารถยนต์ แม่งเกมพื้นที่เท่าไหร่นั่งอยู่คนเดียว ลองเอาคนที่นั่งคนเดียวมารวมๆกันนั่งอยู่บนรถเมล์รถตู้หรือ สองแถวหรืออะไรก็ได้ครับ โอ้โหหนุนโล่งบอกเลย แต่อย่างว่าคนไทยรักสบาย เนี่ยท้องฟ้ามันครึ้มเนี่ยครึ้มมากเลย โอ้โห เอสเค โอ้ไขมันอุดตัน อือหือกูพลาด ขอนะขอนะช่วงนี้ขอเออเออตามมันไป รถหลังมาป่ะวะ ขับเร็วไม่ได้เดี๋ยวเจอ พวก ไม่เปิดไฟเลี้ยวออกมากับไอ้พวกเปิดปุ๊บออกปั๊บ อืม เดี๋ยวเพิ่งมาแท็กซี่เออแช่อย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยแหละถูกต้อง คือมันต้องให้เกียรติกันละกันนะนะอย่างนั้นเอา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  เอาเข้าไปนะ นั่นแล้วก็ไปอุดตันเขาอีกอ่ะ คนเปิดชิววะร้อนวะ แป๊บนึง อ๋อโอ้ค่อยๆไปพี่ แกเฟียนอครับอืม ถ้าผมเอาแกนมาก็จะเป็นโซแบบนั้นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวด่าๆหน่อยขับแกน เพราะว่ารถมันเป็นรถแบบแม่บ้าน ผมขับแบบนั้นนะใส่หมวกธรรมดาใบละไม่กี่ร้อยอ่ะไม่มีใครรู้หรอกว่าผมก็มีแค่สิบนะ ไอ้พวกชอบแบบเจอบิ๊กไบค์มาจี้มาปาด อ๋อจะไปปาดจะไปอะไรใครมั่วๆไม่ได้ ไอ้เราก็ค่อยตามเขาไป พี่ไม่ต้องรีบก็ได้นะครับเออ เรื่อยๆ ผมจะได้ไม่ต้องรีบ เพราะว่าข้างหลังเขาจะรีบตามพี่ ดูดิ มันดงอะไรเนี่ย ฮึบ ว้าว เนี่ยเอา ZX มาดีอย่างถ้าทางตรงอ่ะมันรูเล็กๆมันยังพอไปได้อยู่ ถ้าผมเอาแกนมาแทนจะกว้างมันจะเป็นแบบนั้นแหละ มันต้องระวังแบบระวังสุดๆเพราะว่ากระจกมันเสมอกับกระจกรถยนต์ แต่ถ้าเจอแบบรูตันแล้วผมจะต้องเลี้ยวหน้ารถยนต์อย่างเงี้ย ตายห่าบอกเลยรถจอดข้างหลังนี่ไปหาช่องอื่นก่อนเลยอย่างเงี้ย ติดแน่นอนอย่างผมว่าเจอผมแล้วติดแน่ นะผมต้องเปลี่ยนช่องเนี้ยเพราะผมหักเลี้ยวแบบหน้ารถแบบรถเล็กไม่ได้ คือถ้าได้มันมันนานอ่ะ เก่งเยี่ยวเหนียวอ่ะ เอ้ดูดิไม่เคยเห็นตูดแดงๆไว้ใจได้กา หน้าสวยๆไว้ใจได้กา มันไว้ใจไม่ได้เลยแดงๆ มันไม่ได้เลยนะ เก้าสิบหกองศาครับรถผมครับพัดลมทำงานอยู่ร้อนวางขา วางขาไม่ค่อยร้อนครับร้อนข้อเท้านะครับแต่ยังดีผมใส่ถุงเท้ายาวมานะครับ ส่วนใส่สั้นเมื่อไหร่แล้วก็โอ้โห ผมวนกลับบ้านเลยครับกุ้งไม่ไปเอาแล้วนัดเอาวันหลังเหรอ <laughs> เดี๋ยวผมต้องขึ้นไปวัดกลางสะพานก่อนแล้วจะออกซ้ายนะครับเพื่อ วนลงไปวิภาวดีครับถนนที่ติดเหี้ยนะครับ ใจเย็นเวฟแหมขับไปใกล้ๆเขาแล้วก็เบรกจิ๊กเบรกจิ๊ก โอ้ยถ้าฝนตกนี่ติดหนักเลยน่ะ ท้องฟ้ามันครึ้ม มันครึ้มอยู่ทางนอน เห็นไหม <laughs> ตลาดวายอ่ะฝนตกกับบอกเลยคำเดียว บอกได้เดียวเลยว่าโอ้ my god ไม่เป็นไรลุงไปเรื่อยๆครับ ผมรีบ <laughs> เออแซงคุณลุงกันเลยวะเอาไปเข้าข้างหน้าแทนไอ้คนที่เข้าไม่ทันก็เออติดคุณลุงต่อ เฮ้ยแบ่งช่องให้คุณลุงไปหน่อยเด้มาด้าสองเฮ้ยมาด้า ซี เอ็กซ์ ไฟว์ อ่า แม่โจ้ ดูดิ ติดยังอะไร แม่งเหยียบค่อมเลนขาวอยู่ได้ป้าเอ้ยมันป้า ผมว่ามันผิดที่ผมที่ผมมาเวลาหกโมงครึ่ง <laughs> เออเพิ่งจะเลิกงานเลิกงานห้าโมงครึ่งไงรีบมาเลย เอาครับออกซ้าย อ๋อ ไงเก่าปะล่ะเก่าหนุนปะล่ะ อ๋อเทโค้งครับ ผมไม่กล้าเทงั้นหรอก ผมยังรักรถอยู่ ยังผ่อนไม่หมด <laughs> you know you know อมอม เจอพระรามห้าไม่แดกกูหรอก <laughs> กึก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  อยู่ไหนแล้วไปก็ไว <laughs> มันเลี้ยวเข้าปั๊มแล้วไปปวดขี้เอาไม่ใช่เข้าซอย ไปยากมากเลยหรือวะ มันเบียดจนแบบว่า ไหนเลนซ้ายมันไม่ใช่เลนที่รถยนต์วิ่งอ่ะแล้วแม่งไปวิ่งกันอ่ะมันจริงๆมันต้องเลนมอเตอร์ไซค์วิ่งอ่ะ พอพอแม่งเติมเต็มให้เป็นสามเลนด้วยอัตโนมัติ ในการว่า บีบชิบหาย ก็ผมไปติดสตาร์เลียนข้างหน้าด้วยสตาร์เลียนเอาไงสตาร์เลียนหลบไม่หลบ ฟีโน่ตามไปเลยครับลูกพี่ นะครับณตอนนี้ครับรถติดมากครับกำลังลงมาวิภาวดีนะครับผมจะไปกลับรถเพื่อที่จะเข้าจีเจกรีนนะครับ ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันมีทางที่ดีกว่านี้ไหมนะครับแต่ผมรู้ทางนี้ทางเดียวนะครับ ผมก็เลยต้องมานะครับ ต่อไปเรื่อยๆครับผม เรื่อยๆมาเรียงเรียงเอาขาพาดเตียงเราเอาหัวพาดป่าหนึ่งคนแล้วก็มีหลายท่าสงสารมาอะไรไม่มีท่าเดียว หอยปิดปิดพอ หอยจุรา หอยมีราคา หอยงามสง่า หอยสะอาดหอยไม่โดน หอยอดทนเฮ้ยหอยเด็กพาณิชย์ หอยฟิตฟิต ก็หอยเมืองนนท์ หอยไม่มีคนหอยเด็กอนุบาลกินเรามีพลังอะไรหอยลุงลังที่เห็ดแช่เย็นเออเออนะครับคลายเครียดกันไปนะครับรถติดไปเดี๋ยวนี้ ไม่รู้ร้องผิดร้องถูกวนไปวนไปวนมาอยู่นั่นนะครับแท็กซี่ไปเลยลูกพี่ ครับผมหาช่องที่ดีที่สุดนะ ฮึบเฮ้ย ไปครับ ฮึบหลบหลุม หลุมหลุมหลุมมันอยู่ไหน อ๋อไม่ใช่นะ ตันนะครับ ซีวิกนะครับ อืม ก็เดินไปครับ หลบ ช่วยชิดชิดขวาหน่อยก็ดีนะ โอ้ถ้ามีไหมขอนะครับพี่ขอชิดขวาหน่อยนะครับ เนี่ยมันขับกันอย่างเงี้ย มันจะเลี้ยวก็เลี้ยวคุย แม่งเขาโค้งมาอยู่กูเบรกล้มล้มทำไงเนี่ย หาย รีบวิ่งหน่อยได้แม่งเดินอย่างชีวิตหายข้ามถนนเนี่ย พูดแล้วขึ้นนะเอาพานไม่รู้ขากูร้อนกูพาน ผมวนเข้าไปจอดตรงนั้นได้นะ ข้างหลัง
สิบนาทีพี่
อ๋อสิบนาที
พี่พี่จอดที่ไหนที่ร้านเหรอหน้าเวที
อ่าใช่
เหลือสิบนาทีพี่
เอาแล้วสิบนาทีเหรอ
ครับ
จอดตรงนี้ก่อนได้มาแป๊บเดียว
เดี๋ยวพี่จอดรอกันได้เดี๋ยวเอาบัตรไปไม่เสียตังค์พี่
อ๋อ เมื่อไรเดี๋ยวมามาแค่ห้านาทีมาเอากุ้งเฉย
อ๋อจะจ่ายเลยใช่ไหมครับ
ใช่จับเลยก็ได้
พี่เข้าเข้าไปจอดข้างในไม่ได้นะ
อ่าจอดแถวๆนี้ฝากฝากไว้ก่อน
จอดได้ครับ